สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่สามเดือนกันยายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโค้งค่ะพี่น้องคะ แนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ อ่าหลุดนะคะพี่น้องคะหลุดไป นะคะทั้งตัวเด่นตัวจับคู่แล้วก็สามตัวมาตัวนะคะงวดที่ผ่านมาคือหลุดไป อ่าหลุดไปทั้งสามอย่างเลยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก่อนหน้านี้แนวทางของหลวงพี่แล้วกับเขาค่ะคือกันพ่อแม่พี่น้องคะเอา แนวทางของหลวงพี่ในคลิปนี้นะคะข้ามโค้งค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะ นะคะหลวงพี่
เจริญพรแอดมิน
ค่ะ มื้อนี้ข้ามโค้งจ้า
มามาเล่า เล่ามาแรงดิ่งรูดสองโตมาโตเด้อ
ค่ะ
สองกับหนึ่ง
วิ่งรูดสองกับหนึ่งค่ะ
สามโตมีเจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งค่ะ
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งค่ะ
สองโตมีเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
สอง
เจ็ดสองป่ะคะ
แมนเจ็ดสองนั่น
เออค่ะ
แล้วก็หกหนึ่งหกสอง
หกหนึ่งหกสองค่ะ
สองหนึ่ง
ค่ะ
เออสามโตมาโตก็หกหนึ่งเจ็ด
สามตัวมาตัวหกหนึ่งเจ็ดค่ะ
อืมตอนนี้ร่วงเน้น วิ่งลูดหนึ่งกับสองเน้นสอง
ค่ะ
สามตัวเอาเบิร์ดสองตัวว่องไปที่หกหนึ่งกับหกสอง
ค่ะ
นะเบิร์ดละทั้งเบิร์ดทั้งมวลลาวพัฒนา
ได้ค่ะหลวงพี่
ก็นี่ละบ่หลาย
ค่ะ
<laughs> ขอโชคดีเด้อ
จ้าหลวงพี่ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจาก หลวงพี่ดีกว่าเดานะคะแนวทางขามโค้งนะคะมือแรง นะคะพี่น้องคะมื้อนี้หลวงพี่เราวิ่งรูดสองกับหนึ่งค่ะพี่น้องคะวิ่งรูดสองกับหนึ่งนะคะเน้นๆก็คือสองค่ะพี่น้องจับคู่ค่ะเจ็ดหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกสองแล้วก็สองหนึ่งค่ะสามตัวมาตัวนะคะอ่าสามตัวมาตัวนี้หกหนึ่งเจ็ด หลวงพี่แล้วเน้นอ่าตัววิ่งตัวรูดนี้เน้นสองค่ะพี่น้องคะจับคู่เน้นหกหนึ่งกับหกสองนะคะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางของหลวงพี่นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ผลปรากฏว่างวดที่ผ่านมานี่หลุดทั้งเบิดนะคะบ่ว่าสิเป็นเลขเด่นจับคู่แล้วก็สามตัวมาตัวนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้มีแดดแล้วเด้ค่ะพี่น้องมื้อเช้านี้เนาะเออมีฝนตกจักหน่อยล่ะพี่น้องพ่อแต่เอาผ้าไปไปตากไปพึ่งเมื่อวานนี้แอดซักแล้วมันบ่แห้งเอาพ่อเอาไปตากไปพึ่งฝนตกมาจ้ะนี่พี่น้องอืมมามาเนี่ยช่วงบ่ายนี่แหละพี่น้องของก็สิมีแดดออกนี่หลังจากที่ฝนโอ้ตกมาหลายมื้อเลยพี่น้องว่านี่แอดออกไปต่างอำเภอเนาะโอ้ยเขาเจ้าตึกสะดุ้งเต็มเลยค่ะพี่น้องคะได้ปลาปลาน้อยก็ได้ผู้ที่ใส่สะดุ้งที่นี่เพิ่นได้ปลาน้อยพวกปลาซิวหางแดงจังซี่นะคะพี่น้องคะแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็อ่าเพิ่นก็ได้เด้พี่น้องเพิ่นเอาสะดุ้งใหญ่ขึ้นมาจังหน่อยนะพี่น้องคะตาตาห่างขึ้นมาจังหน่อยนะคะพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็พากันได้อยู่เมื่อวานนี่สายนั้นมีแต่ตึกสะดุ้งเบิดสายพ่อพี่น้องคะแต่สะอ่อนซะนี่พี่น้องแต่ว่าแถวบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่มันมันบ่มีหม่องตึกสะดุ้งแล้วมันมีอยู่สาสองสาสองหน่วยแต่ว่ามันบ่มีปลาพี่น้องคะอืมมันบ่มีปลาทุกปีนี่สิย้ายข้าวสากนี่คนก็สิไปหาปลามาเฮ็ดเป็นปิ้งปลาปิ้งกบแล้วพี่น้องปีนี้บ่มีเด้พี่น้องมีแต่น้ำซื่อๆบ่มีปลาเนาะอืมมีแต่น้ำบ่มีปลาอืมมันก็คนหากินหลายเนาะพี่น้องมันมีสายสองหน่วยนึงอยู่ในหมู่บ้านน่ะนะพี่น้องคะไทไทบ้านอื่นเพิ่นก็มามาหว่านแหหว่านหยังล่ะพี่น้องอืมเรามาสู่กันฟังเด้อพี่น้องคะเอาพี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่อยๆติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะคอมเมนต์เข้ามาเนาะแอดก็สิได้ติดตามให้พี่น้องสำหรับแนวทางของคุณตาทองสุขนะคะเดี๋ยวแอดสิไปติดตามให้นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวสิไปติดตามให้แนวทางของคุณตาทองสุขงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าเข้าสามหนึ่งนะคะพี่น้องคะเข้าสามหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็รู้สึกสิเข้าตัวเด่นเอ่อตัววิ่งนี่เข้าห้านะคะตัววิ่งเข้าห้าแล้วก็ตัวจับคู่นี่เข้าสามหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิตามให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อใจเย็นๆจังหน่อยนะคะ อ่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งน่ารักมากเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิตามคุณตาทองสุขผู้เดียวว่าซั่นพ่อพี่น้องเออ อันเพิ่นสิตามคุณตาทองสุขผู้เดียวอืมเพิ่นก็อันนั้นอยู่ดีพี่น้อง อืมเพิ่นก็ใครอยู่เดี๋ยวสิไปตามให้ดอกเด้อพี่น้องค่ะ อ่าคอมเมนต์เข้ามาโลดค่ะอยากอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามของอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลย นะคะเดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิไปอ่าติดตามมาฝากนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ฮะเทียมีเซียนมีอาจารย์เนาะ เซียนเซียนข้ามโค้งแม่นๆนะคะแล้วก็เซียนรัฐบาลไทยแม่นๆเนาะถ้าอยากอ่า ลงแนวทางกับทางรายการเนี่ยโทรเข้ามาได้เด้อค่ะตามเบอร์ที่เบิ่งแล้วรวยเอาขึ้นไว้ให้เบิ่งนะคะมีเบอร์โทรศัพท์หลัก ไอ ดี ไลน์ เซียน หรือว่าอาจารย์ท่านใดนะคะอยาก อ่าวางแนวทางเนาะติดต่อเข้ามาได้ สองช่องทางนี้นะคะคือ ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรนะคะพี่น้องคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะถ้าพี่น้องโทรมาแล้วแอดบ่ได้รับโทรศัพท์นะคะแอดก็สิโทรกลับในภายหลัง นะคะพี่น้องคะอืมโทรมาโหลดนะคะ เพื่อสิได้มีแนวทางมาฝากมาตอนพ่อพี่น้องทางช่อง นะคะ อีกหนึ่งนาทีนะคะพี่น้องเด้ออีกหนึ่งนาทีนะคะพี่น้องคะอีกหนึ่งนาทีเนาะก็สิเป็นหกนาทีกว่าๆนั่นแหละพี่น้อง รัฐบาลไทยงวดมื้อนึงหันเขาร้ายอาจารย์อยู่ดีค่ะพี่น้องเขาร้ายอาจารย์นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะมีของปูปู่ยาเทวดาแล้วเขาสามตัวสามตัวโต๊ดนะคะสามตัวแล้วก็สองตัวพร้อมนะคะผู้จันทอนนั่นแหละเรามานะคะเราเรามาบอกเรื่องหินสันนี่พี่น้องมาบอกเรื่องหินสามงวดนี่ละงวดนี้แล้วก็มาเรื่องหินคือกัน นะคะเอาบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดได้อพี่น้องเด้อเข้าไปติดตามเบิ่งในในคลิปที่เบิ่งแล้วรวยลงให้นะคะพี่น้องคะหาเทียมมีโชคไปนำกัน นะคะพี่น้อง อ่าคิดว่าน่าสิครบเวลาแล้วพี่น้องคะเอาแอร์ก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อทั้งเบิดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ